กาญจนบุรี ทำความดีช่วยสังคม สมาคมธรรมศาสตร์ กาญจนบุรี มอบรถเข็นวีลแชร์ สิบห้า คัน ให้ผู้พิการและผู้ยากไร้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สมาคมธรรมศาสตร์ กาญจนบุรี จัดทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ โครงการมธ.กาญจน์ ร่วมใจเพื่อสังคม มอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้พิการและผู้ยากไร้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบห้า คัน นำโดยร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะนายกสมาคมธรรมศาสตร์ กาญจนบุรี พร้อมด้วยนายสรรเพชญ ศลิษฏ์อรรถกร นางนพวรรณ พิพิธนาบรรพ์ นำคณะกรรมการและสมาชิก ทำพิธีส่งมอบรถเข็นวีลแชร์ มีผู้พิการมารับด้วยตนเอง และญาติมารับแทน โดยมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี ประสานท้องถิ่นจัดส่งรถเข็นวีลแชร์ไปให้ผู้พิการและผู้ยากไร้ ในตำบลและอำเภอต่างๆ ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ นายกสมาคมธรรมศาสตร์ กาญจนบุรีกล่าวว่า ในวันนี้ก็สืบเนื่องจากทางสมาคมธรรมศาสตร์มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมหลายๆด้านด้วยกัน อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ทางสมาคมธรรมศาสตร์คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ยังไม่มีรถวีลแชร์เพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลตัวเอง และประกอบอาชีพ ก็คือผู้พิการที่ไม่สามารถเดินได้ ในโอกาสนี้ผมในนามตัวแทน และได้รับการสนับสนุนจากท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการที่จะดูข้อมูลของผู้พิการที่เหมาะสมที่จะได้รับรถวีลแชร์ ก็อยากให้ผู้พิการและพี่เลี้ยงผู้พิการ ได้นำรถวีลแชร์นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ในการดำรงชีวิตของผู้พิการ อีกสิ่งหนึ่งคือถ้าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ ก็จะเป็นประโยชน์แก่สังคมและพี่น้อง สำหรับผู้พิการและผู้ยากไร้ที่มารับรถเข็นวีลแชร์ต่างดีใจที่ได้รถเข็นวีลแชร์ เพื่อสะดวกในการเดินทางและการใช้ชีวิต ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหนวาริน รายงาน